เราก็มาตีกิ๊บปูนเก่านะครับ ที่ต้องเตรียมคือดอกครับ ดอกสว่าน สามหุ่นนะครับ อันนี้ฟาร์มห่างสิบเซนนะครับ นี่เก่าปูนเก่าจริงๆข้างล่างร่อนหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ชัวร์ไหม ก็เจาะเข้าไปประมาณเซนครึ่งถึงสองเซนนะครับ หนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งก็ได้ แล้วก็อันนี้ไม้ใส่ลูกชิ้นนะครับ มีขายทั่วไป ตีเข้าไปครับแล้วหัก ประมาณหนึ่งเซนหนึ่งเซนครึ่งนะครับได้หมด อันนี้กิ๊บเราประกอบไปแล้วนะครับ ก็ ตีไปเบาๆก่อนนะครับ ให้มันติดไปก่อน นี่ปูนไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีได้แล้วมั้งผมยังไม่เกิด ความห่างของกิ๊บก็สิบเซนนะครับ นี่ครับแค่นี้ โอเคครับเรียบร้อย นี่ก็คือการตีกิ๊บปูนเก่านะครับอันนี้เก่ามากด้วย นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ